เดินออกจากโรงแรม Holiday Inn คิริน เดินเล่น บริเวณหน้าโรงแรม เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆร้านยังเปิดอยู่ เชเดินข้างในลูกอย่าเดินบนถนนหนูจะหนูบอกว่าคนจีนเรียกเราว่าอะไรไทยไทยกวดเหรอเชเชมามาใกล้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 ๆมาใกล้ใกล้มาเชซ่ามากอืมโอ้ Family Mart
มาตามีนี้ด้วยอ่ะ
อ่ะ
เจ็ดจุดห้าอะไรอ่ะของกินหรือของเล่นเอาไปประมาณดิ
ไม่รู้ ดูดู
สาม สามห้าบาทเองนี่ไงแล้วมันก็แลดู ไม่เหมือนเซเว่นเลยน่ารัก
อืมมันมีของแปลกๆอะ
ของบ้าน อันนี้มันจะไม่มีในของเรา
Family Mart หน้าโรงแรม
มันตากำไรเจ๊เจ๊เลือกมาม่าเลยมาเลือกมา
ปาติโถ
นี่นี่เมื่อวานที่เชลองกินเนี่ยแม่
มามามาเดี๋ยวพ่อซื้อให้
เมื่อวานแม่ซื้อ เก้าจุดเก้า อยู่อ่ะนี่ หกจุดห้าไป
ฮะเก้าสิบเก้า
เก้าจุดเก้า
อ๋อเก้าสิบเก้าในความเป็นเก้าสิบเก้า
นี่เชจะเอารถเดิมใช่ไหม
ได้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 เดี๋ยว
รถเดิมนะ
จะซื้อให้
เฮ้ยมีซัมอันซัมยองถูกกว่าไทยปะ
เลือกได้เลือกได้
ซัมยองนี่ถูกกว่าไทยปะ
ของเรามันห้าสิบห้าบาทนี่มัน
เชมันมีนะ
สิบสองจุดเก้าหยวน
มันมีคล้ายๆมามาม่าพรีเมียมด้วยนะเช
ใกล้ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกัน
เชเลือกใส่ตะกร้าเล็กค่ะมีตะกร้าเล็กไหม
เดี๋ยวจ่ายตังค์ทีเดียว
เราถามเขาไปว่าตะกร้าอยู่ไหนอ่ะ
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ต้องฟังพูดภาษา
ภาษาจีนถือถังมันไม่มีขายผักด้วย
ภาษาเขาอะ
หนูไม่รู้คำว่าตะกร้าแต่รู้แค่ว่าใจหนาแปลว่าที่อยู่ที่ที่ไหน
เจไม่ต้องใส่ก็ได้ถือถือไว้นั่นแหละเชถือ
แล้วหนูจะไปเดินเล่นไกลๆไหม
อันเบลเลอร์อยู่หน้าร้าน
นี่มันชาปะซากุชิ
หนูจะเดินเล่นไกลๆไหมหรือเดินแค่นี้พอ
เดินแค่นี้พอ
ไม่เดี๋ยวแค่นี้
สิบเก้าหยวนคือกี่บาท
ประมาณเกือบร้อยเก้าสิบกว่าบาทรสอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราอ่ะสี่หยวนก็ประมาณสิบเก้าบาทมั้ง
ไม่ซื้อเลย
เอาไปก็ได้ลองชิมชิมดู เต็มที่ ไอ้พวกนี้แอลกอฮอล์
ดีดีดี
ราคาน่าจะพอบ้านเราอ่ะ
ก็อันนี้ชีฟอนหรือเปล่า
อืม อืมไม่รู้เลย ไม่รู้เลยเราซื้อที่หลังของสดซื้อที่หลังเราซื้อของแห้งก่อน โหน้ำแข็ง จะเอาเท่าไหร่นะ น้ำแข็งสี่หยวน สี่หยวน น้ำแข็งเก้าร้อยยี่สิบอะไหม เอ๊ะไม่ดิ
มันเป็นรูปอย่างเงี้ยมันตามันเป็นรูปแบบเนี้ยแต่อันเนี้ย
ไม่น้ำแข็งน้ำแข็งบ้านเราแปดบาท
รูปแมวอย่างนี้เลย
มันน่าจะเป็น
นี่ยี่สิบบาท
อันนี้รสกาแฟใช่แคแครกเกอร์รสกาแฟอันนี้รสนมรสชีสมันจะต้อง
แบบแครกเกอร์ไม่ก็ช็อกโกแลต
น้ำแข็ง
อืมแก้วแหละ
น้ำแข็งยี่สิบบาทอะสี่หยวน
เออกันแล้วแหละ
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
แม่แม่ซื้อแม่ซื้อแก้วละเท่าไหร่แม่ก็ซื้อ
ซื้อซื้อสีดีกว่า เออ
อยากกินโอริโอ
แม่เท่าไหร่ก็ซื้อ
ของเรา
ก็มีขายตามสนามบิน
ถ้าเก้าคะแนนของเราเจ็ดแปดบาทมั้งเนี่ย
แม่ก็ซื้อที่สนามบินกินตอนนั่งรอเขาเก็บ ไหลหยวนอยู่
งั้นเราไม่กินน้ำแข็งเพราะว่าน้ำแข็งที่นี่แพง
มันไม่พอแล้วหนาวแล้วกินน้ำแข็งได้ เชไปสิเลย
แต่
นี่น้ำอะไรอะน้ำแร่เหรอ สามหยวน
แต่พวกไอ้พวกเนื้อพวกอะไรเขาไม่แช่เย็นเลยนะ
มาตา
เนื้อแห้งอย่างเงี้ย
น้ำแร่นะไม่รู้มัน แต่ว่ารูปทรงมันน่ารักสีน่ารัก ซื้อแล้วเก็บกลับบ้านไว้แบบกี่กี่มิลลิลิตร
น่ารักของอุลตร้าแมนเนี่ย
ซื้อเพราะว่าความมันน่ารัก
แต่ว่าน้ำแม่นะ
อันนี้ค่ะที่มันอร่อย
เดี๋ยวพ่อออกให้ลูก
โอ้ยสิบเก้าหยวน
เอออันนี้เราเห็นใน TikTok เอ้ยไม่ใช่ TikTok ในเกม Roblox
ไม่จะเอาแค่แบบหยวนเดียว
แต่มันห่อใหญ่แบบเนี้ย
ได้ได้เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ไม่สิบเก้าหยวนแค่ร้อยหนึ่งอ่ะห่อให้ไหม
เออนั่นแหละหัวเดียวแล้วน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เขาซื้อให้อยู่ ซื้อให้มาจากวันนั้นหยวนเดียว
ไหน
ในอยู่ในเกม
มันคือ
Roblox map กินอาหารฟินๆอ่ะ
ก็จากหนูอยากชิมแล้วเอาได้
แต่มันเซ็นเซอร์นะ
แพงนะ แพงนะ
ไม่เดี๋ยวหนูอยากกินไหมนี่ก็กินได้ประมาณยี่สิบบาทประมาณเก้าสิบบาท
พออ่ะ
โห ซื้อของเล่น
แล้วหนูจะชิมไหมล่ะ
ได้นี่ไหม
เดี๋ยวเราเก็บไปซื้อของเล่น
นมจามรี
ของเล่นจีนอะ
นมจามรีสามหยวน
ทำไมถูกอ่ะใช่เหรอ
ก็นี่ไง
การการไปถูกเลย
สามจุดห้า
เออก็ไม่ได้แพง
เออถูกว่ะ
เอามาใส่เร็ว
เอากินไหมเช
เออลองกินลองชมจามารีดีกว่า
หนูอยากกินน้ำขวดแบบเนี้ย
อันสิบหยวนห้าสิบบาท
เออมันต้องกินเออกินที่ไทยดีกว่าเอาที่มันแบบสามหยวนอะที่ราคาเหมือนน้ำเปล่าอะ เพราะว่านมใน
ถูกกว่าน้ำแข็งอีก
เนนมในเมืองนี้เขาไม่ได้เป็นที่เป็นหลัก
นมจามารีทั้งนั้นเลยเนี่ย รสชาติเป็นไงยังไม่รู้เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะโยเกิร์ตเหรอ
นี่ไงผลไม้ซื้อแบบนี้ก็ได้ไง เช
คนหมันเขี้ยวอยู่เต็มเมืองเลย
ไม่ใช่คนหมั่นเขี้ยวหนูอะ
อันนี้ก็อยู่ในเกมเหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ในเกมอ่ะ
อ่ะ
มาแชร์อันนี้ก็อยู่ในเกม
ของจีนมาเลย
ใช่ก็อยู่
มีสีเหลืองด้วย
สิบเจ็ดหยวนแพงทั้งนั้นเลยนะ
อยากกินขนมเต่าในเกมมากกว่า
ของที่อยู่ในเกม
ไอ้ที่ทาปากแตกแพงมากเลยนีเวียนีนีเวียกับ
อันนี้ก็อยู่ในเกมนี่ไงไอ้ต๊อกบกกีอ่ะ
นีเวียป้ายปากร้อยห้าสิบบาท
ไอของที่อยู่ในเกมมันเกือบร้อยหมดเลยอะ ในโรบอกเขาอะ
มาแชร์
อะไรในเกมก็สองร้อยห้าสิบ
แชร์แม่เอามาม่ารสไหนดีนะ
มี
ได้ได้เรียกไปก่อน
ราเมงไหมเกมของ
ความจริงเขาปั้นก็อยู่ในเกม
มันตานี่ก็อยู่ในเกม
ใช่ Family Mart
แต่มันเชยนะที่อยู่ในเกมอ่ะ ดูดัก
ใกล้ๆ
ไอ้ที่เรากินในในในไอ้ไอ้ที่เรากินใน
Holiday Inn คิรินเมือง Dujiangyan มั้ง
เครื่องน่าจะอันเนี้ย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เจ็ดหยวนสามสิบห้าบาท
แค่นี้แหละ
อ่า
แค่นี้หนูก็
เดี๋ยวพ่อจ่ายให้ด้วยเอาไปเลย
จ่ายไปเลยเหรอ
เออเดี๋ยวพ่อจ่ายให้หมดเลยมื้อนี้
แค่นี้ก็เกินปัญญาหนึ่งมือ
เออ
น้ำแข็งแข็งกี่บาทแปด
น่ารัก
แต่หนูยืนรอหน้าเคาน์เตอร์
น่ายักษ์เหรอ เดี๋ยว
น้ำแข็งสามหยวนเหรอ
ตาเย่ด้วย
สี่หยวน
สามจุดเก้า สี่ห้ายี่สิบเอาไปใส่เจสซี่กินนะเช
ประมาณสิบแปดบาทสิบเก้าบาทมั้ง
ซ่าซ่า
เหรอ ไหนไหนเขาโดนดูโรคตัวโรคไต ไหนครับ เอา จะทำอะไรลูก เอา
อ่ะ
เอาไปไหนไปไหน
โรมู
เออกินอะไรอ่ะ
กาแฟสองมีกาแฟสองแบรนด์เลยนะลัก
เออดีจัง
ลักคินกับอะไรวะ แล้วก็ไอซ์ที่
เออ ดีจังดีจัง